สองไร้ใครโน เดี๋ยว ปรับป้องก่อน พี่เข้ามาเจอโคไหมคะ หนูเปิดโคแล้วนะ หิมะตกค่ะ พี่เจอโคไหมอะ ไม่เจอ ออกไปใหม่ หนูเพิ่งเข้าไปเปิดเมื่อกี้ ออกไปไหม หิมะตกค่ะ ลมหนาวพัดมา โอ้ยไม่ร้องดีกว่าเดี๋ยวติด น่ะ เห็นไหมเห็นไหมหนูเข้ามายังเจอเลย อุ้ย ขอบคุณ ขอบคุณหนึ่งท่านกับห้าล้านเลิฟนะจ๊ะ เจอละ น่ะ เห็นไหม เข้ามาเร็วอ่ะ งึดหลาย เจอละ <laughs> ขอบคุณสามล้านท่านกับสี่ล้านเลิฟนะจ๊ะ ดีที่ไหนละมันหนาว โอ้ยเงือดไหล เดี๋ยวเอาขึ้นสูงๆก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ หันไปทางนี้เดี๋ยวมันโดนรถเขาไง เนาะ ได้ยินหนูชัดเจนไหมคะ ชัดมากสั้นว่า เอ่อ อยู่ในครัวค่ะ ต้มไอ้นี่กำลังต้มไอ้สามชั้นกำลังจะทำกำลังจะทำไอ้ หิมะตกไม่ใช่ฝน พี่ก็ดูสิมันขาวนะ กำลังจะทำหมูกรอบเนาะ หิมะอยู่ใส่เออฝนอยู่ใส่นี่หิมะ ฝนตกเหรอ <laughs> ปึกอีกแล้ว ปึกอีกแล้ว ปึกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ว่าจะขึ้นลายขวางนั่นแหละพี่เอ็มบอกแล้วว่าให้ทำยังไงลืมข่าวไง ผักกำลังจะเหี่ยวค่ะกะหล่ำกำลังจะเหี่ยวจะทำ ส้มผักตีนหมูนะจ๊ะ ส้มผักตีนหมู ส้มผักกะหล่ำจากบ้านพี่หมื่น <laughs> ขอบคุณสองล้านท่านกับ ห้าล้านเลิฟนะจ๊ะ ชมวิวกันไปก่อนค่ะรอเพื่อนๆเนาะ ผัดกระต้มไอเนี่ย ต้มไอสามชั้น จะทำหมูกรอบค่ะอยากกิน อยากกินหมูกรอบ เอาส้อม สับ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 โอ้ยร้อน ใครอีกน้อยท่านหนึ่งเข้ามา หิวนะพัดยังไม่กินข้าวตั้งแต่เมื่อเช้ากินขนมปังไปอันเดียวเอง จิ้ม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 กันไหมลุง กำลังไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเอาส้อมจิ้มสามชั้นอยู่ โอ้ยเสียงดังไหมคะ หิวอะไรพี่ หิวโอ้ยไม่ลองดีกว่าเดี๋ยวมันติดขี้เกียจแกะ เดี๋ยวพอพัดลงพี่จ๋าก็ขึ้นเลยนะ ลุงก็ขึ้นเลยนะลุง โอเคปะ อะไร ขวด <laughs> ไม่ใช่ ขนมปังธรรมดานี่แหละ กินไปอันเดียวเอง หนูเพิ่งนึ่งข้าวเหนียว หนูจะเอาน้ำไอ้ หนูจะเอาน้ำไอ้ข้าวแช่ แช่ข้าวเหนียวทำไอ้ ทำส้มผักไง ส้มผัก ส้มผักตีนหมูอ่ะ ที่ต้มไว้อ่ะ เดี๋ยวเอาส้มจิ้มไอ้ จิ้มหมูกรอบก่อน เออ จิ้มไอ้หมูต้มก่อน หมูสามชั้นก่อน จะทำหมูกรอบ อยากกิน อยากกินหมูกรอบผัดกะเพราอ่ะ หมูกรอบแล้วก็ต้มเสร็จแล้ว แล้วก็มาจิ้ม ต้มประมาณ ยี่สิบห้า นาที แล้วก็ มาจิ้มจิ้มจิ้มเขานะคะ จิ้มหนังเขาค่ะ เดี๋ยวเวลาทอดมันจะได้ฟูฟู เนาะ จิ้มเสร็จแล้วก็มาทาด้วยเกลือ ครัวซองเมืองไทยเค็มคัก <laughs> พี่ซื้อผิดอะดิ เดี๋ยวนะคะ ปิดไมค์แป๊บนึง สวัสดีทุก ทุกคนครับ สวัสดีใครพี่มีเราแค่สองคนนี่แหละ ขึ้นแป๊บเดียวค่ะ นี่พัดก็จิ้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวพัดจะเอา น้ำส้มสายชูมาแช่หนังเขาแล้วก็จะทอดนะคะ แช่น้ำชมไว้ก่อน เขาจะได้กรอบๆเด้งๆเนาะ กี่นาทีละเก้านาทีแล้วเนาะ สู้ๆอะไรคะ หนูไม่ได้ทำอะไรเลย หนูสู้อยู่แล้ว หนูเก่งอยู่แล้ว พี่หมื่นไปไหนเนาะพี่หมื่นน่ะ โอ้ยกินน้ำส้ม เฮ้ยเนื้อเขาเยอะ เด้งลัดฟ้ามาเลยเหรอเลยสันเบย ขอบคุณห้าล้านเลิฟนะครับ ขอบคุณห้าล้านเลิฟ <laughs> นี่แหละ พี่เห็นหิมะตกไหม ซักผ้ายังไม่เสร็จ มั้ง <laughs> แกไม่ได้ซักผ้า แกบอกแกล้างจาน พี่หมื่นน่ะบอกล้างจาน เดี๋ยวหั่นอีกนิดๆนี่แค่นี้ โอเคปะ นี่แหละพี่ตรงที่หนูพาน้องเมย์ไปเดินน่ะ เห็นปะ ไม่อยากเปิดไฟเดี๋ยวมันสะท้อนกับเมื่อวานเช็ดหน้าต่างนะคะ ก็เลยกล้าเอามาตั้งตรงนี้ ถ้า <laughs> ถ้าไม่เช็ดก็ไม่กล้าเอามาตั้งนะคะ ทุกคน เอาแบบนี้ดีไหม โอเคปะพี่แบบเนี้ย เดี๋ยวนะ ปรับ ปรับขากล้องก่อน โอ้ เกือบล้มเนี่ย พี่เห็นหิมะชัดปะ ทั้งวัน เออ ก็พี่ขึ้นบ่อยๆดิ อย่าทะลึ่ง จะทำคลิปส้มผักก็ไม่ได้ทำเนี่ย ขนาด เอ่อ ขนาดไอ้ล้างจานยังไม่ได้เก็บ จานออกจากเครื่องเลย เก็บไปด้วยแล้วกันเนาะ ถ้าเสียงดังก็บอกหนูด้วยนะคะ เสียงดังไหมพี่ เสียงดังไหมลุง ดิ้นดิ้นกันไหมลุงมาเนี่ยใครมาแอบเนาะใครแอบก็ลงมาคุยกันได้นะจ๊ะ อย่าแอบจ้ะเก็บจานออกจากเครื่องล้างเครื่องล้างจานก่อนนะคะ ถ้าเสียงดังก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สามคนบวเป็นหยังโอ้ยแค่นี้ก็ดีแล้วพี่ เราไม่วอรี่ค่ะ เราไม่ซะนะคะ เพราะเราไม่ได้คิดอะไรมากนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักเนาะโอ้ยกุ้มใจโดนพาดพิง แต่ไม่รู้นะคะ ว่าใครพาดพิง เราก็จะไม่พูดค่ะ รอเจอกันที่ศาลแล้วกันนะจ๊ะเสียงดังไหมคะพี่บอกเป็นอย่าง เอ้า พี่คือเงียบ เวลาหนูเนี่ยรันให้ตลอดเลย โอ้เงียบไหลถ้างั้นก็จะลงแล้วแหละ แล้วพี่ก็ขึ้นเลย แล้วก็หนูก็จะจวดไว้ให้อ้าว มีดก็ได้โอ้ยนึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะกินกับอะไรดีจำเจียว สออะไรพี่ ฮะ สอหยัง ถามว่าปากเด้อเดี๋ยวมึงเด้อก็สิโดน ข้าวเหนียวร้อนๆจิ้มแจ่วแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าวันนี้ทั้งวันยังไม่กินข้าว จำแจ่วคำหนึ่ง เดี๋ยวมันจะแสบท้อง เบอ หัวใจพลังบวกมารัวๆเลยนะ จำเจ้าพริกป่นใส่น้ำปลาร้า อืม ชอบ แจ่ว ตอนนี้เท่าไหร่ละสิบหกนาทีเนาะ เดี๋ยวอีกสี่นาทีก็ลงแล้วค่ะ ประชดป่ะเนี่ยพี่ อืม หิวข้าว ข้าวเหนียวร้อนๆกินกับ เครื่องในไก่ทอดเนาะ นี่มา พี่ ข้าวเหนียว จำแก้ว <laughs> บัว อะไร อะไรบัว อะไรบัวคะ หืม อีกสองนาทีค่ะ อีกสองนาทีก็ลงละ หนูจะทำไอ้ไอ้ หนูจะไปหั่น จ้าเอวสันไพนะ น้องลิน ลินลินไม่มีประแจ อุ๊บ พี่พัดจ๋าจ๋าเดี๋ยวนะ เอ้าทำไมแตะลินลินไม่ได้อ่ะ แสดงว่าลินลินแอบใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยเอ้าทำไมหนูแตะลินลินไม่ได้อ่ะ กำลังจะทำเออ ไอ้นี่ค่ะ กำลังจะทำเอ่อส้ม ไม่ได้แอบสันเด <laughs> กำลังจะทำส้มตีนหมู เพิ่งมาค่ะส้มตีนหมูใส่เอ่อ กะหล่ำกับต้นหอมค่ะ เพราะว่าเบยเอ่อเบยเอ่อเบยบ้านเฮาก็จะเอิ้นเบยเนาะ เบยเอ่อกะหล่ำกับต้นหอมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่ละ มันยุบแล้วไง อยากกิน ของแซ่บส้มตีนหมู ไม่ปกติอะปกติอะพี่สิเฮ็ดอันใส่ใส่หูหมูนะ แต่ว่าเอ่อพี่ได้พี่ได้ พี่ได้เอ่อขาหมูมาไงพี่ก็เลยทำ เบยอะไรพี่ ถ้าเปิดไฟนะมันสะท้อนมันเห็นตัวพัดเลยนะเนี่ย หิวข้าว ทำหมูกรอบไปด้วยค่ะตอนนี้เอาตอนนี้ก็เอา หมูสามชั้นที่เราต้มแล้วก็เอามาแช่ น้ำส้มสายชูไว้นิดนึงจากนั้นก็จะทำหมูกรอบ กินกับ ส้มตำ เอาไปต้มก่อนเหรอคะใช่จ้า บ้านบ้านเฮาก็สิเอาไปเผาไฟก่อนนะน้องลิน เผาเอ่อเผาไฟให้มันเกรียมก่อนให้หนังมันตึงก่อนแม่นบ่ล่ะ แต่อยู่นี่เฮาบ่มีเตาเฮาก็เอาเข้าเฮาก็ล้างเรียบร้อยแล้วก็เอาเข้าไปเตาอบเนาะอบให้มันหนังตึง พอหนังตึงแล้วเราก็มาผ่าครึ่งจากนั้นเราก็ไปต้มแต่ไม่ต้มให้เปื่อยนะ เวลาเราเวลาเฮาคั้นส้มน่ะ เวลาเฮาคั้นน่ะถ้าเฮาต้มเปื่อยน่ะเนื้อมันจะเละมันจะไม่อร่อย เนาะ อุ๊ยตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว อีกหนึ่งนาทีนะคะเดี๋ยวลงแล้วนะคะ คุยขึ้นเล่นๆมันไม่ไอ้นี่จริงๆน่ะมันยุโรปมันไม่ดันจริงๆอะเนาะ แต่พี่จ๋าจะขึ้นอีกจะขึ้นอีกไหมคะวันนี้ อยากกินเด้เฮ็ดบ่เป็นซั่นว่า ง่ายๆแต่มันหลายขั้นตอนไงน้องลิน กว่าเราจะอ่านกว่าเราจะมาเอาเอาเอาขาหมูมาเผามาอบเนาะ มาล้างมามาแทะกระดูกออกมา แช่น้ำ โน่นนี่นั่นอีก ต่อบ้านพี่นะเบ้ย ไปไปค่ะพี่ท้องฉันว่า โอเคงั้นพี่ขอตัวลงก่อนนะนะลินขอบคุณขอบคุณขอบคุณลุงขอบคุณน้องลินนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นเล่นเฉยๆเด้อไม่มีอะไรเนาะ เนาะ งั้นขอตัวลงก่อนนะจ๊ะขอบคุณค่ะไปต่อบ้านพี่ธงคงกันเนาะ บายบายจ้า love love เอา ลืมข่าวอีกละ วันนี้ลองขึ้น stream แต่มันขึ้นไม่ได้พี่จ๋าเนาะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ